ครับกลับมาช่วงสุดท้ายของ Thailand Only นะครับช่วงนี้
นี่แหละเมืองไทยค่ะ
ครับ
จะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวกันบ้าง
ครับ
อยู่ใกล้ๆใกล้ไหมก็ไม่ใกล้เท่าไหร่นะ
ไม่ก็ไม่ใกล้นะแต่ก็ไปไม่ยาก
ไปไม่ยากเพราะไปมาแล้วด้วย
ครับ
พิษณุโลกรู้จักไหมภูหินร่องกล้า
ครับ รู้จักสิ
จริงเหรอเคยไปไหม
รู้จักแต่ไม่สนิท
โอเค ไม่สนิทก็ไม่ต้องคุยกันนะฮะ <laughs> เขาบอกที่นี่เนี่ยมีลานหินปุ่ม
ครับ
จุดชมวิวที่สวยมาก โดยเฉพาะพระอาทิตย์ตกดินโอ้พูดอยากเห็น
อ่ะ ครับ อยากเห็นละรีบไปดูเลยดีกว่า
อยากเห็นแล้วเดี๋ยวไปดูกับน้องๆน้องไอกันค่ะ
ครับ
นี่แหละเมืองไทยเราเดินทางฝ่าสายฝนมาที่อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าจังหวัดพิษณุโลกค่ะ เพื่อมาสัมผัสความงดงามของธรรมชาติ และลานหินของอุทยาน โดยเป้าหมายของเราวันนี้นะคะก็คือลานหินปุ่มแล้วก็ผาชูธง ซึ่งเราจะต้องเดินเท้าเข้าไปนะคะ ประมาณ สองกิโลเมตรค่ะ
ฝนเบาๆ เดี๋ยวเราจะไปลานหินปุ่มกัน
ค่ะ จะไปดูลานหินในช่วงหน้าฝนกันนะคะ ว่าจะสวยงามเหมือนกับหน้าหนาวหรือเปล่า
ใช่ นี่เราสองคน
อันนี้เผื่อไว้เผื่อตกแรง
ฝนตก
การเที่ยวชมครั้งนี้นะคะ สามารถเดินทางเป็นวงกลมได้ทั้งหมด เดินตามป้ายแล้วก็เส้นทางที่เจ้าหน้าที่อุทยานทำไว้ค่ะ ซึ่งระหว่างที่เราสองคนเดินเข้าไปนั้น ฝนก็ยังคงตกโปรยปลายลงมา มีธารน้ำเล็กๆไหลผ่านลานหินตลอดทางค่ะ แม้จะอยู่ในช่วงหน้าฝนก็ยังเจอกับนักท่องเที่ยวด้วย
แล้วตอนนี้ค่ะคุณผู้ชมเราก็เดินมาได้สักระยะหนึ่งแล้ว
ฝนฝนเริ่มมา
ฝนตกพอสมควรเลยค่ะ แต่เราก็ไม่หวั่นเนาะซึ่งนี่ที่เห็นจากป้ายนะคะ
ค่ะ
ตรงนี้เขาก็จะมีป้ายบอกทาง ซึ่งจุดหมายที่เราจะไปคือที่ไหนคะพี่นาง
ลานหินปุ่มค่ะ
นี่ลานหินปุ่ม หนึ่งพันสองร้อย เมตร
ใช่แล้วหนึ่งกิโล
ใช่ แล้วก็ผาชูธงอีก เจ็ดร้อย เมตร ถามว่าไหวไหม
เออ ไหวค่ะ
สู้มากเลยเนี่ย เราเตรียมพร้อมเต็มที่ เราจะไปกันต่อแล้ว พี่นางชุดพร้อมน้องพร้อม
มา
ไปเลยไหม
เปียก ฮะ
ไปเลยไหม
ไปเลยค่ะ ไปเลยนะคะคุณผู้ชม
ไปเลยโอเคค่ะ
เฮ้ยเสียงใจก่อนยังไม่ได้ไป
ระหว่างทางนะคะไปถึงลานหินปุ่มนั้นสองข้างทางก็จะมีวิวสวยๆที่น่าสนใจให้เราได้ชมกัน ซึ่งบนพื้นลานหินจะเต็มไปด้วยมอสเฟิร์นและดอกไม้นานาชนิดเลย ใช้เวลาเพียงไม่นานนะคะ ก็เดินทางมาถึงลานหินปุ่ม ลานกว้างที่มีหินขึ้นตะปุ่มตะป่ำกระจายอยู่เต็มลาน หินที่ว่านี้มีลักษณะเป็นเสาหินกลมมนเตี้ยๆเรียงกันเป็นแถวค่ะ มีความสูง สิบห้า เซนติเมตรเท่านั้น พออยู่รวมกันแล้วนะคะ สวยงามน่าดูชมทีเดียว ถัดจากลานหินปุ่มนะคะ ห่างออกไปอีกประมาณ ห้าร้อย เมตร ก็จะพบกับผาชูธง สถานที่ที่พรรคคอมมิวนิสต์ในอดีตใช้ในการชูธงค้อนเคียวพื้นสีแดง ปัจจุบันนะคะได้เปลี่ยนมาเป็นธงชาติไทยแล้ว บริเวณนี้นะคะเป็นหน้าผาสูง มองเห็นวิวทิวทัศน์โดยรอบแบบ สามร้อยหกสิบ องศา ซึ่งทั้งลานหินปุ่มแล้วก็ผาชูธงนี้ สามารถมองเห็นทิวทัศน์ได้ไกลสุดลูกหูลูกตา พร้อมกับชมบรรยากาศยามเย็นและพระอาทิตย์ตกได้อย่างสวยงามมากค่ะ
ต้องขอบอกเลยค่ะคุณผู้ชมว่าที่ลานหินปุ่มอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าแห่งนี้นะคะ
ค่ะ
สวยงามมากจริง ๆ ค่ะ ถึงแม้ว่าตอนที่เราสองคนขึ้นมาเนี่ยอาจจะมีฝนตกโปรยปลายลงมาบ้างเพราะว่าอยู่ในช่วงฤดูฝนนะคะ
อืม
แต่ขึ้นมาแล้วนี่บรรยากาศไม่แพ้หน้าหนาวเลยทีเดียว
ใช่แล้วค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะ ใครที่สนใจก็สามารถมาเที่ยวได้ทั้งสามฤดูเลย ไม่ว่าจะเป็นหน้าร้อนนะคะ หน้าฝนแบบนี้รวมไปถึงหน้าหนาวค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็อยากจะเชิญชวนให้มาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ ที่จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ
และวันนี้เราสองคนต้องขอลาคุณผู้ชมไปพร้อมกับภาพพระอาทิตย์นะคะกำลังจะตกดินนี่แหละค่ะ
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้านะคะ จะคาบเกี่ยวพื้นที่ สาม จังหวัดก็คือ อำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย อำเภอนครไทยจังหวัดพิษณุโลก และอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ สภาพภูมิประเทศนะคะ เป็นภูเขาสลับซับซ้อน มีผืนป่าที่อุดมสมบูรณ์ อากาศจะหนาวเย็นโดยเฉพาะในฤดูหนาวค่ะ ฤดูร้อนอากาศจะเย็นสบาย และฝนตกชุกในฤดูฝน อุณหภูมิเฉลี่ยตลอดทั้งปีนะคะ สิบแปดถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสค่ะ
นะไหวไหมเห็นแล้วไหวไหม
ก็น่าจะยังพอได้นะครับ มีโอกาสก็ลองหาเวลาไปเที่ยวกันแล้วกัน
เออ สวยงามมากๆนะคะ
เอาละครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือสารพันข่าวสารทุกทิศทั่วไทย
หาดูที่ไหนไม่ได้มาดูที่นี่ Thailand Only ที่นี่ที่เดียวค่ะ
Thailand Only ที่นี่ที่เดียวครับพบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ